เราจงมองตรงนั้นบนเนินเขายามรุ่งเช้ามีแสงทอประกายงดงามคือการที่เราต้องเดินไปต่อเติบโตเรื่อยไป
พรุ่งนี้ชุดไทยเลยอะ คือวันนี้ว่าอายแล้วใช่ปะแบบว่ามันใส่ชุดจีนแล้วเดินในห้างอะแล้วก็แบบมีพี่ไม่รู้จักหรอกเขาแบบว่าเหมือนอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเฮ้ยวันนี้มันมีงานอะไรหรือเปล่า <laughs> วันนี้มีงานเหรอทำไมใส่ชุดจีนคือเมื่อวานคือวันชุดผียังพอว่ามันมาฮาโลวีนอะไรอย่างงี้แต่ว่าวันนี้ชุดจีนก็แต่งเผื่อไปมกราเลยหรือเปล่า
Baby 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 วันนี้พี่เกดหลงร้องเพลง
อุ้ยทำได้ทำได้ตลอด
Baby Baby ค่ะทุกคน
ไม่ได้หลงน้องตั้งใจ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยยา
ร้องเลย
ฮะ ร้องว่าอะไรนะ I love you I love you ปะ
Baby
ใช่
I love you
I love you I love you เออ เฮ้ทุกคนหนูร้องภาษาญี่ปุ่นได้ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วไม่หลุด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 ทำแบบพี่ฮูไปไล่คอมเมนต์ในต่อคือหนูก็คอมเมนต์นะแต่ว่ามันไม่ค่อยแบบมีคนเล่นเพลง CGM อะดิคนมัน <laughs> เข้าใจไหมคือเขาแบบมาดูแบบมือเขาไม่แท็กก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ก็มีแบบพี่แฟนคลับทุกหลายๆคนแท็กมาขอบคุณมากหนูก็เลยแบบอยากให้เรา mass ที่แบบว่าทุกคนก็จะได้เหนื่อยน้อยลงหรือเปล่าไม่รู้ใช่แต่ว่าคิดว่าอย่างน้อยก็มีคนแบบรู้จักมีคนเห็นพวกเรามีคนมาเล่นด้วยมาสนับสนุน support กันไป Random Dance ในมอชแต่ว่าแบบก็จะเขาแบบน่าจะเป็น feel เด็กมหาลัยคือเราไม่รู้ว่าเด็กมหาลัยแบบจะสนใจไหมเงี้ยเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามหาลัยไงก็ค่อนข้างยากคือเข้าใจนะตัดสินใจยากเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นใน part ของหนูเงี้ยคือหนูเข้าตอนแบบมันจะจบแล้วอะมันแค่ย้ายที่ฝึกงานมันไม่ได้อะไรมากแต่บางคนอะต้องย้ายเพื่อเริ่มใหม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเราแค่แบบว่าก็อยากให้แบบCGM ชื่อเสียงมันแบบมันพอจะ stable พอจะมั่นคงที่เขาจะยอมที่จะแบบมาได้ซึ่งมันก็ยากเหมือนกันพูดอะไรออกไปกันละเนี่ยซีเรียสอีกแล้ว ไลฟ์หนูมันจะซีเรียสอ่ะขอจิงโจ้บ้างได้เปล่าจูนิกาซึโนะจะหลุดอีกแล้วมีจะหลุด3เพลงแล้วนะตอนนี้ <laughs> หนูนี่แหละอาจจะต้องรับก่อนเข้ามหาลัยใช่ก็อาจจะเป็นประมาณนั้นก็เลยคิดว่าการที่แบบวงเราเป็นที่รู้จักก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นเหมือนที่แบบว่าพอเราตาม48ใช่ไหมเรามาสมัครเพราะว่าเรามั่นใจว่ามันแข็งแรงมากพอที่แบบจะแบบ support ความฝันเราได้การรับรุ่น5ก็ทำให้สบายใจขึ้นหน่อยใช่ก็ถ้าทุกคนแบบเจอพี่ๆน้องๆคนไหนที่อายุไม่เกินแสดงว่าเขารับ2003หรอเพราะว่ามีคนมาบอกหนูว่า2002ร้องไห้แล้ว
ใช่
อ๋อ22ไง
2003คืออายุหนูแล้วนะ
22ไง
แบบห้ามเกินอ่ะ โอ้ my god
นั่นแหละค่ะทุกคน
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันถึงจุดนี้แล้ว
I don't want ชอบร้องเพลงนี้มากเลย ขอ trick รุ่น5เฮ้ยมันไม่มี trick นะเอาจริงๆคือสุดท้ายแล้วอะก็คิดว่าแบบน่าจะขอคนแบบมีความสามารถจริงๆอะทุกคนใช่คือพูดคำนี้ได้ไม่เต็มปากเพราะว่า <laughs> ตัวเองก็แบบตอนนั้นอาจจะแบบยังได้อยู่แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันอาจจะต้องมีความสามารถมาแบบประมาณหนึ่งที่ไม่ใช่แบบมาสูตรเลยไม่รู้สิคือหนูรู้สึกว่าแบบยุคนี้มันอาจจะต้องพร้อมมาก่อนแล้วหรือเปล่าแบบอาจจะต้องพร้อมมาแล้วเพราะไม่งั้นก็อาจจะไปไม่ทันแบบว่าตกรถอะไรเงี้ยขอให้มีคนที่รักวงใช่อย่างน้อยก็ขอให้แบบรักวงได้รักวงอ่ะอาจจะหายากมั้งหนูไม่รู้สิหนูรู้สึกว่าการมาสมัคร CGM อ่ะมันต้องแลกอะไรเยอะเหมือนกันนะถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณก็ต้องย้ายมาฝึกมาร้องมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบต้องย้ายมาแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนก่อร่างสร้างตัวเหมือนค่อยๆเริ่มกันใหม่ในยุคของ New Gen อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรุ่นพี่เขาก็แบบว่าสร้างมาไว้ดีมากๆแล้วก็ต้องแบบเหนียวแน่นมากๆพอแบบออกไปกันก็อาจจะทำให้มีใครแบบว่าไขว้เขวไม่มั่นใจว่ามันยังไปต่อได้ไหมอะไรเงี้ยแต่หนูมั่นใจว่าด้วยแบบกำลังของรุ่น2 3 4ทรัพยากรที่เรามีตอนนี้มันยังสามารถไปต่อได้ลองดู performance งานต่างๆที่ผ่านมาก่อนก็ตั้งใจแบบมากๆจริงๆที่จะทำให้มันดีให้ทุกคนเห็นว่ามันยังเป็นวงที่น่าสมัครอยู่นะยังเป็นวงที่คุ้มค่าที่จะย้ายมาอยู่นะอะไรเงี้ยพี่เกดได้โอกาสคัดน้องๆไหมก็มีบ้างค่ะมีที่แบบเป็นส่วนหนึ่งของเสียงใช่ <laughs> เป็นส่วนหนึ่งของเสียงขอบคุณที่ทุกคนลำบากลำบนในการที่แบบมาตาม CGM คือหนูรู้ว่าเชียงใหม่มันยากมากๆแล้วด้วยเศรษฐกิจตอนนี้ก็อาจจะแบบทำให้ทุกคนไปเลือกอาจจะแบบไปเลือกในแบบหาสิ่งที่แบบอาจจะเจอง่ายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือหนูเข้าใจนะเข้าใจอะคือเข้าใจมากเลยอะว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วก็กำลังไปหาทุกคนทุกพื้นที่อยู่คนเชียงใหม่ก็แบบอยากให้เราอยู่เชียงใหม่คนที่อื่นก็อยากให้ไปที่อื่นแบบได้ก็ได้เลยอะไปให้ได้นะเอาจริงๆแต่ก็อยากให้เข้าใจว่าแบบทุกคนก็แต่ว่ามากรุงเทพบ่อยๆสิอะไรเงี้ยก็ไปบ่อยอยู่นะทุกคนแบบร่วมงานกับ BNK ทอะไรวะ ร่วมงานกับ BNK ทีไรอะเราก็จะได้ไปตลอดก็แบบเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ได้เจอแบบแฟนคลับใหม่ๆได้เผื่อแบบว่ามีใครไม่เคยเห็นเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าครั้งหนึ่งฉันก็เคยมีเธอฉันก็ยังอยากมีเธออีกสักครั้งหนึ่งแต่แบบเข้าใจนะคือเราแบบไม่ได้อยากบังคับทุกคนเลยเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้แบบโฟลว์มากมายที่จะไปได้แล้ววันก็โอ้โห อีเวนต์แน่นเลยล่ะพวกเราก็จะพยายามแบบไปหาให้ได้มากที่สุดแต่ว่า base มันก็อาจจะต้องอยู่ที่เชียงใหม่นะฉันก็รักทุกคนมาเหมือนกันคือเห็นแบบพลังความรักที่ทุกคนมอบให้พวกเรามาคือมันเลยทำให้พวกเราแบบสิ่งที่มันจะโชว์ออกไปได้แล้วมันเห็นผลที่สุดก็คือการทำ performance ให้มันดีในตอนนี้สุดท้ายคนนอกแบบถ่าย fancam ออกไปถ่ายคลิปออกไปก็คือคนจะเห็น performance อยู่แล้วก็มันเป็นสิ่งแรกแบบแทบจะเป็น first อะไรวะ first impression ที่ทุกคนจะเห็นได้ก็คือคุณทำการบ้านคุณ work hard กับมันขนาดไหนแบบเต้นแค่เต้นเนี่ยทำได้หรือเปล่าเพราะถ้าแบบเต้นไม่ดีทำได้ไม่ดีสุดท้ายแล้วภาพมันก็ออกมาไม่ดีแค่หนูรู้สึกว่าตอนนี้แบบคนเชียงใหม่ก็ยังไม่ได้รู้จัก CGM มากด้วยซ้ำอ่ะนี่ Talk กะทิ Talk Talk with กัปตัน หนูเป็นกัปตันมาปีหนึ่งแล้วปะใช่ น่าจะประมาณปีเดียวเอง คือทำอะไรเยอะมากเลยล่ะผอมลงไปเยอะเลย ใช่ คือตอนนั้นหนูก็รู้สึกว่าหนูแบบตัวใหญ่มากเหมือนกัน หนูขอโทษที่หนูไม่รู้ตัวซากุระมันค่อนข้างแน่นเลยล่ะ แต่ไม่ต้องย้อนดูนะทุกคน รู้สึกแบบยกตัวเองหนักอะก็เลยแบบลดน้ำหนักเถอะเฮ้ยของกินมันอร่อยแต่ก็พยายามคุมแล้วนะ ก็เลยสมัครฟิตเนสไง แล้วพอแบบสมัครอุตส่าห์ตั้งใจหนูยอมไปคนเดียวเลยอะไม่มีเวลา อ้าวโรโชตามโรงเรียนไหม คิดว่ามีนะคะ คิดว่ามี ช่วงปรับทุกข์ไม่รู้ดีรู้สึกแบบช่วงนี้ปรับทุกข์เยอะอยู่นะ มันอยากพูดอะทุกคน หนูไม่มีโอกาสได้พูดอะอยากพูดแต่มันพูดบ่ได้คือนั่นแหละหนูแค่แบบรู้สึกว่ามีคนแบบหลายๆคนเลย น่าจะเป็นแบบตาม CGM อยู่อะไรเงี้ยเขาก็มาแบบว่าพี่ฝาก CGM ด้วยนะ พี่ไม่อยู่แล้ว แล้วหนูต้องทำยังไง หนูต้องแบบว่า <laughs> มันก็รู้สึกแย่เหมือนกันที่แบบว่าพวกเราทำอะไรผิดหรือเปล่าคะแบบบอกพวกเราได้นะ ดีกว่าแบบจากไปเฉยๆ โดยที่เรายังไม่ได้พูดอะไรเลย เรายังไม่ได้ลองดูเลยว่าแบบ เอ้ย 2 3 4 มันเป็นยังไงบ้างนะอะไรเงี้ยใช่บางทีว่าแบบพี่แกรดแล้วนะอะไรเงี้ยแบบฝาก CGM ด้วยนะ พี่แกรดแล้วนะ ฝากไม่ว่าทุกคนหนูรับฝากได้เลยล่ะ แต่ปกติแบบถ้าเขาพูดว่าพี่ฝาก CGM ด้วยนะถ้าเขาพูดคำว่าฝากเฉยๆหนูก็จะแบบงั้นคนละครึ่งนะพี่เราช่วยกัน เพราะอยู่ว่าจะมาทิ้งฝากให้หนูคนเดียวก็ไม่ได้ไง คือถ้าไม่มีพวกคุณอะเราก็อยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีแบบแฟนคลับทุกคนอะเราอยู่ไม่ได้จริงๆแต่หนูไม่ได้อยากเอาเรื่อง toxic มาบอกทุกคนนะ แต่หมายถึงว่ามันมีแบบนี้จริงๆเลยทำให้เราแบบมันมีสองทางเลือกใช่ไหมนอกจากท้อไปเลยว่าเฮ้ยแบบทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยกับแบบสู้ดิวะทำไมเราจะไม่สู้วะแบบทำไมอะแบบทำไมอะแบบ why not อะทำไมเราจะไม่สู้ไม่หนูไม่ได้คิดมากหนูแบบมาเล่าให้ฟังเฉยๆหนูก็นั่นแหละแบบว่าใครจะไปหนูไม่ได้ว่าแต่ก็ขอบคุณที่แบบครั้งนึงเคยสนับสนุนกันมามากๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเคยสนับสนุนใครก็ตามขอบคุณที่แบบเคยสนับสนุน CGM แล้วก็หนูก็จะทำหน้าที่แบบที่แบบจะพา CGM ไปได้ไปให้มันดีมากๆต่อไปแล้วก็ member ทุกคนตอนนี้แบบมีไฟสุดๆไปเลยหนูก็แบบจะทำเท่าที่มันทำไปได้จริงๆอะหนูทำเท่าที่มันเป็นไปได้หนูก็มนุษย์คนนึงเด็กสาวไอดอลที่มีความฝันอยู่ตรงนี้หนูก็จะทำเท่าที่มันทำไปได้แค่อาจจะมีภาระเพิ่มนิดหน่อยที่เป็นกัปตันเพิ่มอะไรเงี้ยใช่แบบหนูขอบคุณเขาเสมอที่เคยแบบ support กันแล้วก็ยินดีต้อนรับถ้าวันไหนจะกลับมาแล้วก็ยินดีต้อนรับคนหน้าใหม่ทุกคนที่อาจจะไม่เคยรู้จักเรามาก่อนแล้วก็อยู่ๆมาสนใจเราช่วงนี้แบบว้าวอะไรเงี้ยน่าสนใจจังเลยหายไปนานพี่กลับมาตามหนูยินดีมากหนูชอบมากคำนี้แบบมันน่าจะมีอะไรสักอย่างนึงที่แบบทำให้เขากลับมาตามได้อะซึ่งมันยากนะเมื่อวานหลังผลโหวตความเห็นหลากหลายมากใช่เลยก็ขอบคุณที่คอมเมนต์แล้วก็ไม่ลืมพวกเรา CGM นะคะก็ทุกคนแบบสู้กันสุดๆแล้วจริงๆอะมันก็ไม่เป็นไรยังมีอีกแบบหลายสนามมากๆแล้วก็แบบยินดีด้วยกับทั้ง6คนที่ได้ไปอะคือแบบทุกคนเหมาะสมที่จะได้ไปทั้งหมดเลยจริงๆอันนี้แบบจริงๆพูดจากใจ CGM ขอเวลาตั้งใครก่อนใช่หนูขอตั้งใครก่อน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
ฝากไปถึงคนที่มาทีห ลังดินแดนนี้ชีวิตที่ต้องนอนที่นี่ นับจากวันนี้บนนั้นยังมีที่ให้ความฝันที่ว่างยังคงมีอีกมากมายเราจงมองตรงนั้นบนเนินเขายามรุ่งเช้ามีแสงทอประกายงดงาม